นะคะ ทักไม่ตอบคือวุ่นอยู่ โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า นะคะ ไลน์แอดก็ แอด อีมาร์ท เลยนะคะ แอดตัว A วงกลม E M A R T ตัวเล็กไม่มีเว้นวรรคไม่มีจุดนะคะ
ผมก็มาอยู่ชั้น G นะครับ ห้างเซียร์รังสิตนะครับ อดไม่ได้ที่จะมาอัปเดตร้านนี้นะครับ อี-มาร์ท นะครับ คุณภาพ ตู้ลำโพงแนวบลูทูธนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะ มากรณีพิเศษนะครับ <laughs> มาวันอังคารก็คือเป็นวันพ่อนะครับ ก็คนหายไปหมด เพราะว่าเขาซื้อกันไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนหน้าร้านของ ของ อี-มาร์ท นะครับ ตู้ลำโพงแนวเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ชุดคาราโอเกะต่างๆนะครับ ที่นี่เน้นงานคุณภาพนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันวันนี้จะมีโปรอะไรบ้างเดี๋ยวให้เจนุชเป็นคนเอ้ยให้เจ เอเป็นคนสาธยายนะครับ นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับของ อี-มาร์ท สวัสดีครับเจเอสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
วันนี้มีโปรอะไรดีๆจากร้าน อี-มาร์ท บ้างครับ
อ่าใกล้ปีใหม่แล้ว เราจะประจัดเขาจะมีการสังสรรค์และการร้องคาราโอเกะกันแน่นอนนะคะ วันนี้เราเลยมาจัดแนวปาร์ตี้ เป็นแนวปาร์ตี้ในครอบครัว
อืมแล้วที่แน่ๆราคาจับต้องได้
นะคะ ราคาจับต้องได้และไมลอยต้องดีๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ไมลอยปัดแป๊ดปัดแป๊ดปัดแป๊ดไม่ใช่นะคะ และที่สำคัญเอพยายามคัดสรรทรงนี้ หน้านี้เสียงแบบนี้ที่เราสามารถเอาไปร้องคาราโอเกะและฟังดูหนังฟังเพลงเพื่อความบันเทิงได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดู เดี๋ยวเอ๋จะมีการคือจริงๆอ่า step ของแต่ละตัวมันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะอธิบายเป็นตัวตัวอ่าอธิบายรวมๆไปเลย แต่เอ๋จะเน้นเปิดเสียงให้ฟังก่อนว่าเป็นยังไง ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักใน เอ่อเอ่อในในไลน์แอดของร้าน อี-มาร์ท มาได้เลยนะคะ
แล้วบอกเบอร์โทรแล้วก็
นะคะอาสามารถสามารถติดต่อหาเอได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์จ่าเบียร์นะคะ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า นะคะ หรือทักไลน์มาเลยนะคะ ไลน์แอด อีมาร์ทนะคะ at sign at ตัว A วงกลมนะคะ E M A R T นะคะ E M A R T ไม่มีเว้นวรรคไม่มีจุดเป็นตัวเล็กหมดเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกัน แล้วเดี๋ยวเอมาบอกราคาท้ายคลิปนะคะ แต่ละตัวฟังเสียงก่อน แล้วเดี๋ยวมาบอกราคากันนะคะ
เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับผม เดี๋ยวก็มาฟังเสียงนะครับ ตัวเล็กเสียงดีนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับคาราโอเกะในช่วงปีใหม่นะครับ
สาวแหล่สาวแหล่บ้านนา เชิญ เฮ้ย ไอบิวบอกแล้วว่าอย่าง เรียนกระสัวแล้วพี่ดอกเด้อ น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนาหน้าบ้านอายพบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามมากินสิบ่ได้มาเฮ็ดเงินให้คนใหม่ ไอ้นั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป็นภาษีไอ้มาฝากทักน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้จะดีใจ ยังแต่ไอ้นั้นว่า มาลวงลอกหลอกให้น้องนี่รอแล้วก็หายหากว่าไอ้หักแท้และจริงใจเฝ้าเก็บเงินไว้ไว้ ให้มันพอ น้องที่ตั้งตารอไอ้ขอ
สวัสดีเจ้าแม่เสือสาวทั้งหลาย วันนี้วันลอยกระทงพอดีเลย ได้เวลาออกล่าเหยื่อแล้วจะเสือทั้งหลายจ้า จะหวานน้องให้หลงรัก จะหวานรักให้หลงไหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แร น่าลองลิ้มชิมได้ไหม ขอพี่สักนิดจะได้ไหมยืนแล้วพ่อเป็นผู้ชายตกตะลึงก็ต้องมองเอวแม่เอ๋ยเหี่ยวยวนชูในฝันลุกถึงลำพันแม่เอ๋ยอยากถูกกินเนื้อเป็นชิ้นในมือของเธอถ้าเธอได้บอกให้พี่มันต้องจะดีไม่น้อย ไม่กลอ
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสตอมดอกสิบสองอ่าดอกสิบนิ้วเบิ้ลสองดอกนะคะ ตัวนี้อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ ตัวนี้จัดโปรปีใหม่ให้ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ตัวต่อไปเลยนะคะ นี่ดอก แปดอ่าสิบนิ้วเบิ้ลสองดอกนะคะ มีไฟสวยงามนะคะ บอกราคาก่อนเลย เพราะคนบอกว่าอยากได้รู้ราคาก่อนนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ดอกแปดนิ้วสองดอกค่ะ
ดอกแปดนิ้วสองดอกนะครับ อันนี้เมื่อกี้ตัวแปด
New disc mode. สาวแหล่สาวแหล่บ้านนา เชิญ เฮ้ย ไอบิวบอกว่าอย่าง เรียนกระสัวเด้อพี่น้องเด้อ น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนาหน้าบัว อายพบน้องเพื่อนนั้น สุขสำราญพบในงานพาป่า สามาคีสิบ่ได้มาเฮ็ดงานในคนใหม่
Previous song.
สวัสดีเจ้าแม่เสือสาวทั้งหลาย วันนี้วันลอยกระทงพอดีเลย ได้เวลาออกล่าเหยื่อแล้วจะเสือทั้งหลายจ้า จะหวานล้อมให้หลงรัก จะหวานรัก ให้หลงไหล จะเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม
โอเคเจ๊
ขอพี่สักนิดจะได้ไหมยืนแล้วพ่อเป็นผู้ชายตกตะลึงก็ต้องมองเอวแม่เอ๋ยเหี่ยวอยู่วันชูในฝันลุกถึงน้ำมันแม่เอ๋ยอยากถูกที่เนื้อเป็นชิ้นในมือของเธอถ้าเธอได้บอกให้ยี่มันต้องจะดีไม่น้อย
โอเคครับเจ๊
ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ดอกแปดนิ้วสองดอกรุ่นหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ สตอมหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เอมาจัดโปรปีใหม่ให้ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังดอก แปดดอกหกนิ้วนะ ดอกหกนิ้วสองดอกนะคะ
นิ้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ
สาวแหล่สาวแหล่บ้านนา เชิญ เฮ้ย ไอบิวบอกมามาอย่าง แดนกระสัวเด้อพี่น้องเด้อ น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนาหน้าบอกว่าอายพบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานพาป่าสาวมาขี้สิบ่ได้มาเฮ็ดเงื่อนให้เพิ่นใหม่ ไอ้นั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเพลง
Previous song.
สวัสดีเจ้าแม่เสือสาวทั้งหลาย วันนี้วันลอยกระทงพอดีเลย ได้เวลาออกล่าเหยื่อเราจะเสือทั้งหลายจ้า จะหวานล้อมให้หลงรัก จะหวานรักให้หลงไหลจะเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ขอพี่สักนิดจะได้ไหมอย่าพอเป็นผู้ชายตบตะลิมก็ต้องงเอวแม่เอ๋ยเหี่ยวยวนชูในฝันลุกถึงละพันแม่เอ๋ย
ครับผม
Bluetooth mode.
ตัวนี้ดอกหกนิ้วนะคะ หนูต้องบอกกันว่าดอกสิบ นิ้วดอกสิบ ปักแปดนิ้วเบิ้ลดอกสิบนิ้วเบิ้ลแปดนิ้วเบิ้ลหกนิ้ว หกจุดห้า นิ้วเบิ้ลตัวนี้แถมไมค์ย่าน ยู เอฟ เอช ให้สองตัว ตัวนี้นะคะตัวห้าตัว หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ดอกสิบนิ้วเบิ้ลหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ แถมไมค์ย่าน U ยู เอฟ เอช ให้ สองตัว ตัวนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส แถมไมค์ย่ำ U ให้สองตัวเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้ เอ่อดอกหกนิ้วครึ่งสองดอกนะคะหกสิบวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ แถมไมค์ย่าน U ให้สองตัวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สเต็ปเป็น หนึ่งพัน แต่พอมาโดดตัวนี้ อันนี้คืองบน้อย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวจิ๋วๆหน่อยนะคะ แต่แถมไมค์หนึ่งตัว แต่เสียงดีแน่นอน ตัวนี้ก็หกสิบวัตต์ใช่ไหม ตัวนี้ก็ หกสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เหมือนกัน แต่แถมไมค์ย่าน ยู หนึ่งตัว ตัวนี้เสียงเบสนุ่มแน่นอน เดี๋ยวลองฟังเสียงกันค่ะ แป๊บนึงใช่ไหมแป๊บนึงนะคะพี่
ลองฟังเสียงตัวเล็กนะครับ
สาวแลสาวแลบ้านนา ไอบิวบอกเขามาอย่าง แดดกระสัวแล้วพี่ดอกเด้อ น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนาหน้าบ่ว่าอายพบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานพาป่าสามาคีสิบ่ได้มาเฮ็ดเงื่อนให้คนใหม่ ไอ้นั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเพลงสีไอ้มาฝากทักน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ ยัง
สวัสดีเจ้าแม่เสือสาวทั้งหลาย วันนี้วันลอยกระทงพอดีเลย ได้เวลาออกลาเหยื่อแล้วจะเสือทั้งหลายจ้า เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอวางรัก ให้หลงไหลเธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ขอสักนิดจะได้ไหมอยู่กับพ่อเป็นผู้ชายตกตะลึงบนตรงองเอวแม่เอ๋ยเย้ายวนชวนให้ฝันลำพึงลำพันแม่เอ๋ย
โอเคโอเค
อยากถูกที่เนื้อเป็นชิ้นในมือของเธอและเธอได้มองที่นี่มันต้องจะดีไม่น้อย เมื่อกลอยแม่เสือสาว
โอเค โอเคครับ
อ่านะคะ
ครับผมตัวนี้
ราคาเมื่อกี้ ค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดตัวนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ตัว หก นิ้วครึ่งเอ่อไมค์ลอยหนึ่งตัวตัวนี้ต้องแก้นิดหนึ่งตัวนี้ สามสิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ตัวนี้ สามสิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้ตัวนี้ หกสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เอ่อไมค์ลอยสองตัว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ ร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ไมค์ลอยสองตัว สี่พันเก เก้าสิบ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส และไมค์ลอยสองตัว ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนตัวนี้ต้องอัดนั้นบอกดานตัวนี้ครูสอนร้องเพลงมาซื้อกันเยอะมากนั่นนะคะ ตัวนี้ครูแก้วสอนร้องเพลงนะคะ ตัวนี้ครูวีนัทสอนร้องเพลงดูเองจะเปิดให้ฟังนะคะ ไปติดตามครูกันได้แล้วนะเขาร้องเพลงกันเพราะมากนะคะ ตัวนี้ครูวีนัทสอนร้องเพลง ตัวนี้ครูแก้วสอนร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวเอฟเปิดตัวนี้ให้ฟังที่ครูวีนัทสอนร้องเพลงซื้อไปนะคะ
Music. เชิญ เฮ้ย ไอบิวบอกมาว่าอย่าง แดดกระสัวแล้วพี่ดอกเด้อ น้องเป็นสาวบ้านนาชื่อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนาหน้าบ่ว่าอายพบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานพาป่าสามาคีสิบ่ได้มาเฮ็ดเงื่อนให้เพิ่นใหม่ ไอ้นั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเพลงสีไอ้มาฝากข้างน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ
สวัสดีเจ้าแม่เสือสาวทั้งหลาย วันนี้วันลอยกระทงพอดีเลย ได้เวลาออกล่าเหยื่อแล้วจ้าเสือทั้งหลายจ้า จะหวานล้อมให้หลงรัก จะหวานรักให้หลงไหลเธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองลิ้มชิมได้ไหม ขอไปสักนิดจะได้ไหมอยู่กับพ่อเป็นผู้ชายตกตะลึงก็ต้องมองเอวแม่เอ๋ยเหี่ยวอยู่วันชูในฝันลงถึงน้ำพังแม่เอ๋ยอยากถูกจิกเนื้อเป็นชิ้นในมือของเธอถ้าเธอได้บอกให้พี่มันคงจะดีไม่น้อย แม่กลอยแม่เสือสาว
โอเคครับพี่
นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ให้ ไมค์ลอยย่าน ยู เอฟ เอฟ สองตัวนะคะ ตัวนี้ดอก สิบห้า นิ้ว ตัวนี้นั้นมุมกว้าง ตัวนี้เราจะไม่มีไฟนะคะ เพราะว่าเราเน้นที่คุณภาพของเสียงจริงๆ แล้วก็ให้ความกว้าง เพราะดอก สิบห้า นิ้วมันจะมีความกว้างและมีความเป็นเบส นะคะร้องคาราโอเกะพวกตัวพวกนี้ทั้งหมดเป็นไมค์ย่านยูหมดทุกตัว แต่จะมีตัวสุดท้ายตัวเดียวเท่านั้นที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ให้ไมค์ตัวเดียว ตัวอื่นให้ไมค์สองตัวหมดเลย แต่เอจะบอกความพิเศษของตัว ห้าพันเก้าร้อย กับตัว สี่พันเก้าร้อย ให้ฟังก่อนนะคะทางนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่ตัวมันสูงขึ้นนะคะ เป็นระบบของ Stom นะคะ ก็คือนะคะเขาจะเป็นระบบที่ line in line out เนี่ยตัวนี้เขามีอยู่แล้วนะคะ ตัวตัว สิบห้า นิ้ว แบตแบตเตอรี่ต่อนอก แต่ที่ดีก็คือชาร์จแบตคือปิดเครื่องนะคะ ชาร์จแบตปิดเครื่อง ปิดเครื่องเท่านั้น เมื่อไหร่เราใช้ไฟแบตกดไปที่ ดี ซี ไฟจะขึ้นเลย อันนี้อันนี้เริ่ม low แล้วนะคะ เมื่อไหร่ low ไฟไฟจะขึ้น ไฟเต็มก็คือ full ไฟตัวนี้ขึ้นก็คือชาร์จ แต่ตัวเนี้ยเมื่อไหร่ที่แบตหมดกะทันหัน แบตหมดกระทันหัน สามารถกดมาที่ เอ ซี ไฟบ้านได้ทันที มันจะไม่ยุ่งกับแบตนะคะ ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่น มันจะข้ามเข้าแบต เข้าแบตแล้วก็เปิดเครื่องเลย แต่อันนี้มันตัดเป็นสวิตช์ไฟบ้านเลย นี่คือไม่ไม่ไม่เข้าแบตเข้าแต่บ้าน ปุ๊บชาร์จแบตอยู่ตรงกลาง ไฟแบตอยู่ข้างบนนะคะ มี line in มี line out ต่อสายช่องต่อแบตอยู่ตรงนี้ เมื่อไหร่เปลี่ยนแบตตรงนี้ได้หมดเลย มีล้อลากไปไหนมาไหน ตัวนี้ขายดีมาก แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มชมรมแอโรบิกซื้อกันเยอะมาก นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ไฟแบตเตอรี่นอกนะคะ อันนี้ใช้ไฟ เอ ซี ชาร์จแบตตรงกลาง แบตก็คือเข้ามาที่ตัวแบตเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ พวกนี้จะเป็นจะเป็นหมดเลย เอ ซี ไฟบ้าน ก็คือมีหลายคนที่หนูที่หนูต้องอธิบาย เพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้ชอบแบตน่ะ เวลาพี่อยู่บ้านพี่อยากใช้ไฟบ้าน ก็ตัวนี้จัดเต็มเลย
จัดเต็มเลย
และที่สำคัญเสียงดีด้วย นะคะ แล้วก็ พวกนี้พวกนี้เสียงไม่แตกเสียงดีแน่นอนเป็นไมค์ย่านยู มีแบตเตอรี่พกพาไปไหนมาได้ได้ ต่อบลูทูธได้ ต่อคอมพิวเตอร์ได้ ต่อทีวีได้ ต่อมือถือได้บลูทูธมือถือ คอมพิวเตอร์ แฟลชไดรฟ์ ดี วี ดี ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ อะไรที่เป็นสายอะไรที่เป็นไร้สายและเป็นแฟลชไดรฟ์การ์ดการ์ดก็ได้ การ์ดพวกการ์ดไมโครได้ได้หมดเลยนะคะ มีช่องเสียบไมค์ มีช่องเสียบกีตาร์ต่างหาก นะคะ ช่องเสียบไมค์ช่องเสียบกีตาร์ต่างหาก มีไมค์ P P R I ไมค์ P R I หมายถึงพูดแล้วก็เสียง drop หยุดพูดเสียงขึ้นนะคะ พวกนี้มีหมดนะคะ มีปุ่มปรับอ่าถ้าเกิดตัวนี้ก็จะมีปรับ delay ไมค์ echo ไมค์ได้หมดเลย เบสไมค์แหลมไมค์ อันนี้กีตาร์ อ่า volume ไมค์ เบสไมค์แหลมไมค์ echo ไมค์ delay ไมค์อันนี้ก็ปุ่มปรับเสียงนะคะ อี คิว แต่งเสียงได้อีก ส่วนตัวพวกนี้ เวลาเราแต่งเสียงเรากดไปที่เมนู ตัว R นี่คือเสียงแหลม ตัวนี้ก็คือเสียงเบส ตัวนี้ก็ Echo นะคะ เรากดแล้วเราก็เลือก กดแล้วเราก็หมุนอ่ะสมมติกดแล้วก็หมุน หมุนอย่างเงี้ยค่ะหมุนนะคะ
อ๋อครับผมอันนี้การปรับนะครับ
นะคะ ตัวนี้นะคะ ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มทักไลน์แอดอีมาร์ทมา เดี๋ยวแม่ค้าส่งคลิปให้นะคะ
ครับผม เดี๋ยวเจ๊เปิดเพลงที่มันตึ๊บๆลองดูสัก
ได้ได้ เดี๋ยวลองดูหน่อยนะว่าจะผ่านไหมเนอะโอเค เดี๋ยวเอ๋เปิดเพลงตึ๊บๆให้นะคะ
เปิดเปิดตัวตัวนี้ก็ได้เจ๊ตัวตัวนี้เพราะว่าลำโพงจะออกแน่นกว่านะครับเดี๋ยวก็
ตัวนี้ก่อนนะคะ ใช่ค่ะ มาเปรียบเทียบกัน
อ๋อลองเปรียบเทียบเสียงนะครับ
Music.
นะคะ
Bluetooth mode.
จะฟังทุกตัวไหมพี่ หรือเอาแค่นี้
เอาแค่นี้พอแล้วเจ้พอแล้วครับจะ
อ่าได้ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวค่อยดูตัวอื่นนะครับเจ้วันนี้
ได้ค่ะก็ใครใครอยากจะสอบถามก็ก็ได้หมดเลยนะ
วันนี้
สามารถดูในคลิปได้ ถ้าเกิดเป็น TikTok ก็ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียงเหมือนกันนะคะ ใน TikTok ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียง ใน YouTube ก็ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียง ใน Facebook ก็ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียง ใครอยากทักก็ไลน์ add ได้นะคะ แอดอีมาร์ทนะคะ E M A R T นะคะ
ครับสวัสดีครับเจ้
ค่ะ